On the outside.
พวกเขาจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับผม White Killer นะครับ
ไม่หรอก
วันนี้จะมาเล่น Minecraft part ที่
เขาทดสอบ ทางแบบนี้คือพลังกระโดดที่มีความสูงเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่
4 ละมั้ง ก็ไปเล่นนอกรอบมาระหว่างที่ไม่ได้อัดไปนาน
และพลังการแข่งก็ด้วย มันไม่ได้เกิดจากพลังใจประเภทแรงฮึดหรือความตั้งใจหรอก
ก็ เกิดขึ้นอย่างนี้
ร่างกายเขาพร้อมอยู่แล้ว ก็คงรู้ถึงจุดนั้นโดยให้เขา
ส่วนพวกนี้ก็ไปเจอมาในใต้ดิน
โค้ชคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ตรง
ยิ่งไปกว่านั้น
ไหนวะ
อิโยชิเซนเซ
อ๋อตรงนี้
ผู้เล่นที่น่ากลัวก็กลับมาแล้วสิ
แล้วก็เจอถ้ำเพิ่มเติม แล้วก็เจอถ้ำเพิ่มขึ้น เจอถ้ำตรงนี้
เอ้ยฟื้นคืนชีพแล้ว
แล้วก็ขุดลงไปจนถึงตรงนี้ แล้วก็เจอถ้ำตรงนี้อีกแล้ว
ว่าแต่ จะอารมณ์บวกจนถึงเมื่อไหร่ฮะฉันชักจะเริ่มรำคาญแล้วนะ แต่คุโรโกะเนี่ยพอเล่นแบบปกติแล้วหมดท่าเลยนะ ทั้งที่มีเทคนิคกลมๆอย่าง Misdirection แท้ๆจริงสิ ใช้ Misdirection บุกเข้ามาก็ได้นี่นาเลี้ยงบอลแบบล่องหนใครจะสู้ได้
ทำแบบนั้นไม่ได้นะ รู้ไหมว่าทำไมคุโรโกะเอาแต่เคาะบอลส่งเบาๆ
เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะครับ
เพราะทุกคนไม่สามารถละสายตาจากบอลได้ยังไงล่ะ
โอ้เจอเหล็กอีกแล้ว
ระหว่างแข่งลูกบอลคือสิ่งที่เราจะละสายตาไม่ได้เลย นั่นหมายความว่า มันคือวัตถุที่มีตัวตนอยู่ในสนามมากที่สุด ดังนั้นคุโรโกะจะไม่ถือบอลอย่างเด็ดขาด ถ้าเขาถือบอล Misdirection ก็จะใช้ไม่ได้ผล และบอลจะถูกอีกฝ่ายแย่งไปทันที แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากมีวิธีที่สามารถเอาชนะจุดอ่อนนั้นได้ ก็อาจจะไม่มาอย่างน่ากลัวเลยก็ได้
ขึ้น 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 ขึ้น
เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะ แต่คนที่นายกำลังคุยด้วยนะมันสิงโตนะ
อ๋อสดชื่นจังเลย ฮะ
เฮ้ย เออเออ เออ เพิ่งจะซื้อเสร็จเดี๋ยวนี้ละ ครับ
เอ๊ะเพิ่งเสร็จเหรอ
พอกลับมาที่โรงยิมก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ก็คงไม่ได้เอาไว้ดื่มแล้วนะตา เอานี่
อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่แค่พวกเราแต่ซื้อเผื่อชูโตคุด้วยเหรอ ตกลงนี่นายวิ่งไปกลับกี่รอบกันแน่เนี่ย
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลย เฮ้ยอาบน้ำอาบน้ำ
เผา
ไม่ได้วิ่งตามระยะที่เราบอก แต่วิ่งเกินเป็นเท่าตัว ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่า ถ้าฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ ต้องกลายเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งแน่
เก็บอันนี้ไป เอามาดีกว่า
เย้ หมดเวลาแช่น้ำร้อนแล้วเหรอเนี่ย ครับ
เก็บของ แล้วก็เตรียมออกจากบ้าน ชุดเกราะก็ยังไม่ต้องทำหรอก ยังไม่น่าจะได้สู้เท่าไหร่ โอ้ มืดแล้ว ไปนอนก่อนดีกว่าค่อยไปข้าง ค่อยไปต่อ ไปเล่นนอกรอบก็ไป เจอดอกไม้ แล้วก็เอามาย้อมแกะ แล้วก็ตัดขนแกะออกมา ตอนนี้ก็กลายเป็นแกะเหลืองไปแล้ว เดี๋ยวจะไปสำรวจเกาะนั้นดูแล้วกันนะครับ
ครับ
ระหว่างที่ขับก็ตัดละกัน ถึงแล้วครับ ลง เก็บดอกไม้ไปหน่อย ก็ไม่ต้องสงสัยพวกนี้ครับก็ตัดไป
นายนี่ขยันจังเลยนะ
อ๋อคือว่าพอดีผมจะเอาแป้นมาเก็บนะครับก็เลยเผลอไปหน่อย ว่าแต่ว่า
อ๋อลุงเงี้ยขวานมาด้วยดีกว่า
ตั้งแต่ข้าหยิบตัวครั้งเนี่ยมีแต่ผมคนเดียวนะที่ต้องวิ่งบนหาดทราย
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
แต่พอกลับจากวิ่งเสร็จการแข่งก็จบแล้วทุกที ให้ตายสิทำไปเพื่ออะไรนี่
แหมอะไรกันเล่านี่นายยังไม่สังเกตตัวเองอีกเหรอ
ฮะเอ๊ะ
งั้นฉันจะบอกให้ก็ได้นะ ไหนลองกระโดดดูสิ
กดผิด
อ๋อ จะว่าไปนายเคมีกับการฝึกของคากามิ
อ๋อฝนตก
ฮะ ไม่ใช่แค่ฝึกกล้ามเนื้อ แน่ๆเลยว่า อ๋อ โดดสูงก็ห่วงถึงขนาดนี้เชียวอะ
ตอนนี้คงจะได้แค่นี้แหละเพราะว่านายเหนื่อยอยู่ คราวนี้ลองกระโดดด้วยขาอีกข้างสิ
เอ๊ะ อีกข้างเหรอ ไม่ใช่ว่าแรงกระโดดของหมอนั่นไม่มีความแน่นอนเหรอ จะว่าไปก็
โอ้พาร์ทนี้ไม่ลงถ้ำ
จริง อาจจะเพราะหมอนั่นเก่งในการดังด้วยมือขวาที่เป็นข้างถนัดเลยชอบกระโดดด้วยขาซ้ายบ่อยๆแต่ว่าเวลาที่เขากระโดดได้สูงที่สุดน่ะคือเวลากระโดดด้วยขาขวา
โอเอซิสเกาะนี้ก็น่าย้ายมาอยู่นะเนี่ย
เอ้ยแต่ฟองเอ้ยตีแรงเกินไปแล้วนะ
นั่นแปลว่า ขาข้างถนัดของคางามิไม่ใช่ขาซ้าย
เกาะนี้ก็น่าจะย้ายมาอยู่ได้
แต่เป็นขาขวา
แถวนี
เข้าใจหรือยัง
้
อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของนายคือพลังกระโดด แต่ว่านายยังดึงมันออกมาใช้ได้ไม่เต็มที่ เพราะงั้นตอนนี้ต้องสร้างกล้ามเนื้อก่อน
มีแค่นี้เหรอเนี่ย น่าจะเป็นแค่เกาะเล็กๆ
แล้วต่อจากนั้นต้องทำยังไงก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะ
ตัดพวกนี้กลับไปปลูกดีกว่า
แล้วยกแป้นขึ้นมาตั้งให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
ไปละ
เงียบหน่อยได้ไหมถ้าทางจะสนุก
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่ออกมาซื้อน้ำเท่านั้นหรอก
น้ำงั้นเหรอ หน้าร้อนแท้ๆยังดื่มของแบบนั้นอีกนะ
ฉันต้องดื่มแบบเย็นอยู่แล้วสิเจ้าโง่
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไม่
ให้ตายสิ นายทำให้ฉันผิดหวังจริงๆก่อนจะแพ้ให้กับฉัน
จู่ๆก็พูดอะไร
นายแพ้อาโอมิได้ยับเยินเลยนี่
คราวหน้าฉันชนะแน่มันไม่มีทางเหมือนตอนนั้นไปตลอดหรอกนะ
อย่าบอกนะ ว่าตอนนี้นายกำลังคิดว่า ดวลกลางอากาศแล้วจะชนะได้ ในหัวมีแต่เรื่องกระโดดหรือไงเจ้าโง่
อ๋อ
แค่กระโดดสูงขึ้นมันไม่ทำให้ผลเปลี่ยนไปหรอก
โอ้หิวจุงเบย โอ้กินไม่ได้
คำตอบนั้นน่ะยังถูกแค่ครึ่งเดียว แบบนั้นไม่เรียกว่าอาวุธหรอก เข้ามา
ก็ไปเรื่อยๆ
ฉันจะแก้ข้อสรุปตื้นๆนั่นให้ถูกต้องเอง
นึกว่าแค่หาเรื่องทะเลาะซะอีก แต่ที่พูดเมื่อกี้ คำตอบถูกแค่ครึ่งเดียว พลังกระโดดที่น่าเหลือเชื่อนั่น มันยังไม่ถึงขีดสุดอีกเหรอ
10 ลูก นายเป็นฝ่ายรุก ฉันเป็นฝ่ายตั้งรับถ้าชูตลงลูกเดียวนายชนะไปเลย
อะไรนะ ไม่รู้หรอกนะว่านายจะทำอะไรแต่คิดว่าจะป้องกันได้ทั้ง10 ลูกเลยงั้นเหรอถ้าคิดว่าจะหยุดฉันได้ก็ลองหยุดดูสิ
ระหว่างกลับก็ตัดนะครับ
วาง
ทั้งทีมทั้งตัวบุคคลต่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ถึงแล้ว
ไม่ได้ฝึกซ้อมแบบมั่วๆนั่นแหละคือความแข็งแกร่งของชูโตคุจริงไหม
หิว หิว
แม้แต่เทโคก็เถอะ
โอเค จะเต็ม
นอกจากความอัจฉริยะ พวกรุ่นปาฏิหาริย์ก็มีบาสในแบบของตัวเอง การแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงของชมรมบาสในตำนาน ใช้แค่พรสวรรค์เพียวๆมันคงไม่ง่ายนักนะ
โอเค ต้นอ้อยก็ปลูกไว้เยอะแล้ว
ตอนแข่งเมื่อคราวก่อนไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้น แต่พอมาเล่นแบบวันออนวันอีกทีเจ้านี่นี่มัน
น่าผิดหวังจริงๆเลย
ขุดตรงนี้ออกดีกว่า
อย่าบอกนะว่านายคิดว่าฉันมีดีแค่ชูต3 แต้ม
รู้แล้วล่ะว่ามิโดริมะเก่งด้านป้องกันด้วย แต่ว่าทำได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ แต่ทำไมกันนะ ทั้งที่ทั้งคู่เคลื่อนไหวแทบจะไม่ต่างกัน เวลาดวลบนพื้นดูสูสีกันด้วยซ้ำ
หาอาหาร
สูงกว่านี้ต้องกระโดดให้สูงยิ่งกว่านี้
ลงถ้ำดีกว่า
เฮ้ย
เหล็กไปเผา
เมื่อกี้มันเรากระโดดได้สูงกว่าตอนแข่งกันเมื่อคราวก่อนแท้ๆเลย
เป็นแบบนี้อีกแล้ว ทั้งที่แรงกระโดดของคางามิเหนือกว่าแท้ๆแต่กลับแพ้ในการโยนกลางอากาศทั้งที่คางามิน่าจะถนัด
โอ้ย เอาอีกลูกนึงพอแล้วล่ะ ถ้ายังเป็นแบบนี้จะเล่นกี่ลูกก็เหมือนเดิม
โอเค
นี่แก รู้ตัวสักทีได้ไหมเจ้าโง่เอ้ย
ที่เหลือเก็บใส่กล่อง แล้วก็ลุยถ้ำ
ไม่ว่านายจะโดดได้สูงแค่ไหนฉันก็หยุดได้ง่ายๆอยู่ดี เพราะว่าฉัน รู้อยู่แล้วไงล่ะว่านายต้องใช้ท่านั้นแน่นอน
เอาทรายมาด้วย มีแค่นี้แหละ อาหารก็มีแค่นี้
ไหน
ไปกันเถอะ
เอาเห็นด้วยเหรอ
รอบคัดเลือกวินเทอร์ครับอย่าทำให้ฉันผิดหวัง
ไปถ้ำ ลุยลุย go go เหล็ก
บ้าเอ้ย
คางามิคุงเร็วไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเอ้ยทำไมอยู่ดีๆมาวิ่งข้างฉันล่ะเนี่ย
เราจะมาให้กำลังใจคางามิคุง
นี่แกแอบดูงั้นเหรอเฮ้ยนิสัยเสียนะ
เอ๊ skeleton อยู่ไหน
เราดูไม่เข้าเรื่องหรอกน่าจะบ้าเอ้ย เหตุผลที่ฉันแพ้น่ะฉันรู้ดีอยู่แล้วล่ะ เหตุผลที่คางามิโดนฉันหยุดได้ อย่างโง่นะก็แค่ฉันเก่งกว่าเท่านั้นล่ะ
เอ้ยไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
บอกแล้วไงฉันรู้ว่าหมอนั่นมีแต่ดัง
โอ้ธนู
ถ้ามีตัวเลือกเพียงข้อเดียวก็แค่กะจังหวะกระโดดให้ตรงกันก็พอ
ตามทฤษฎีก็ใช่อยู่หรอกแต่ถ้าหมอนั่นใช่ double cross นะ
ก็ทำได้อยู่หรอก
แป๊บหนึ่งนะครับขอตัด